บิวไปยาวตรงเนี้ยบิวข้างล่างนะว่า1บวก1ได้2แล้วบิวก็จะเอา2ไปตรงเนี้ย
อืม
ตรงเนี้ย
อืม
3บวก3ไม่2บวก2ก่อน
น้องเป็นไรไหมอะเปียกไหม ไม่เป็นไร ขวดก็ยิ่งได้น้อยทำไมต้องมีคนที่ต้องใจร้ายกับเราแบบนี้ด้วยวะ เราก็ไม่เคยทำร้ายใครนะเว้ย
เงี้ยว
ไม่เป็นไร
แป๊บ
หวังว่ามันจะมีขวดอยู่ข้างหน้าก็ได้
อันนี้ต้องนับละแป๊บหนึ่ง
เราอย่าไปท้อกับชีวิต อย่างน้อยเราก็ไม่เคยเดือดร้อนใคร ไม่เคยทำร้ายใครนะ ความจริงอะ นี่พี่อยากจะบอกแกนะเว้ย แกต้องเห็นค่าของคน ไม่ว่าเราจะเกิดมาแบบไหนก็ตาม แกรู้ไหมไปเดี๋ยวเราไปหาขวดกันต่อเถอะ
โอเค อันนี้ยากเลยเนี่ยอันเนี้ย ยากเลย
อืม
เหนื่อยจัง วันนี้แดดร้อนมากเลย
อ๋อ
ขวดก็แทบจะไม่มีแล้วเนี่ย แล้วเราจะหาเงินมาจากไหนเนี่ย
อ๋อแบบนี้เอง
น้องกินข้าวยังอะ
แป๊บไม่ใช่ทำไมมันทำยากจังอันเนี้ย
ถ้าสมมติว่าวันนี้เราไม่มีขวด
อ๋อคิดออก
ไม่มีเงินให้พ่อกับแม่เราแน่นอน กล่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมอะงั้นน้องกินก่อนก็ได้ พี่เสียสละให้น้อง
ถูกไหม
กินมากเลยอะอร่อยไหม
อะไรเนี่ย อ๋อ1บวก0ได้เท่าไหร่2เอาไม่
ผิดยังเนี่ย
ปิดเลย